สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมและก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับ สำหรับนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับเนาะหุ้นดาวโจนส์รอบปกตินะครับผมและก็ วี ไอ พี นะครับผมค่ำคืนของวันที่นะครับยี่สิบนะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทาง แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับของเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆ ของเมื่อคืนนี้มาแค่ตัวเด่นนะครับพี่ๆจับคู่ จับคู่บ่ถูกนะครับเนาะทั้งแนวทางรอบ วี ไอ พี และกับปกตินะครับผม สำหรับผลนะครับผลในรอบปกตินะครับ รอบปกตินี่ เจ็ดศูนย์ห้านะครับและก็ ซี ซีนะครับเนาะมาเลขเบิ้ลนะครับรอบปกตินะครับ ศูนย์ห้ากับว่าลองบริจับให้นะครับผมเนาะส่วนสามตัวนี่ก็เกือบแตกนะครับพี่ได้แค่เสียวนะครับ นะพี่ตัวเดียวนะครับ ผมให้ศูนย์ห้าแปดเนาะอันนี้เจ็ดศูนย์ห้านะครับในรอบปกติ มาแค่ตัวเด่นนะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์บริจับให้นะครับผม ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับผมเนาะแปดห้าเจ็ดกับหกหนึ่งนะครับผมเนาะ ห้าเจ็ดกับห้าเจ็ดกับบริจับให้นะครับพี่ๆ นะครับผมให้ไปห้าหกเนาะแล้วก็ห้าแปดนะครับผม ตัววิ่งรูดนี่รุดนะครับเมื่อคืนนี้เนาะต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับช่วงนี้แนวทางหุ้นกับทั้งหุ้นนิเคอิและก็ดาวโจนส์นะครับก็เดินเดินบ่ค่อยดีนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับผม แต่อย่างที่บอกนะครับผมแนวทางนะครับทุกโตนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพี่ๆนะครับชื่นชอบตัวเลขแนวทางค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางในค่ำคืนของวันที่ยี่สิบนะครับผม สำหรับดาวโจนส์นะครับ เมื่อนี้ผมมี มีตัวเลข ตัวเลขเปิดนะครับเปิดหุ้นมาให้นะครับเนาะ ก็คือ เนี่ยนะครับผมเขียนมองนี้ดีกว่าเนาะ นะครับเพิ่นเปิดมานะครับผม ก็คือ เก้าเก้านะครับผม เก้าเก้ากับเก้าสี่ นะครับอันนี้คือเปิดนะครับ ส่วนแนวทางนะครับผมแนวทางที่ผมจะให้ไปนะครับ สำหรับดาวโจนส์นะครับผม ตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับและกาเลขสี่ นะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับผม สายวิ่งสายลูดผมฟันไปที่สี่นะครับ ฟันไปที่สี่นะครับผม เด่นศูนย์นะครับผมจะมีนะครับเด่นศูนย์จะมี ศูนย์สอง นะครับ ศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์หก ศูนย์เก้า นะครับผม สี่หนึ่ง นะครับ สี่สอง นะครับ สี่ห้า นะครับผม ปิดท้ายด้วย สี่หก นะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นจะเป็นที่ สี่ศูนย์ นะครับผม สำหรับนะครับตัวเด่นที่ผมจะเน้นให้นะครับ ตัวเด่นที่ผมจะเน้นให้ ในค่ำคืนนี้นะครับ ผมให้ไปที่ ศูนย์หก นะครับผม ศูนย์เก้า นะครับ สี่หนึ่ง นะครับผม แล้วก็ สี่ห้า นะครับ ตัวเด่นจะเป็นที่ สี่ศูนย์ นะครับผม สำหรับสามตัวนะครับหลักร้อยนะครับสามตัวหลักร้อย ผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์หกนะครับผม เจ็ดสี่ห้านะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะกะ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับอันนี้ผมลืมบอกนะครับอันนี้ผมเอา ตอนเปิดเนี่ยเป็นผลของรอบปกตินะครับเนาะ รอบปกตินะครับผม วี ไอ พี ผมไม่ได้เอามาให้รับชมนะครับ ตัวเปิดเนี่ยเป็นรอบปกตินะครับ ครับผมก ก่อนออกไปนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทุกๆคนนะครับผมเนาะบ่ว่าพี่ๆ เอฟ ซี ในช่องทาง YouTube นะครับหรือว่า พี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเพราะว่าเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับก็อย่างที่บอกนะครับแนวทางนะครับช่วงนี้ก็เดินสะดุดนะครับกับฝากพี่ๆไว้พิจารณานะครับเนาะบ่มักกะบ่บ่ต้องตามนะครับพี่ๆเนาะถ้าตัวเลขถูกใจนะครับก็ค่อยตามนะครับเนาะนะครับผม สำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะครับผมก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ สอยดาวให้ตกนะครับสำหรับคืนนี้นะครับขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ